ແມ່ນ້ອງໄອເດຍ ເພິ່ນ ບາງທ່ານເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າໃຈເລື່ອງວ່າ ຕົກລົງນີ້ເປັນບ່າວກ້າວຕົວະກັບພໍ່ບໍ່ ຫຼືຕົກລົງທີ່ວ່າແມ່ນ້ອງໄອເດຍນີ້ຕົວະບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ກໍຍັງເພິ່ນຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກ. ເພິ່ນກໍເລີຍໄປຕັດສິນດຣາມາວ່າໃຫ້ຂ້ອຍ ດຽວນີ້ສາວບຸນເດ້.
ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເນາະ ບໍ່ວ່າຢູ່ພາຍໃນ ແລະ ກໍຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວບຸນມາບ້ານເຮົາຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາພໍ້ກັນກັບສາວບຸນມາມື້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວບຸນກໍ ໂອ້ ເນາະ ມາທາງເຮືອນນ້ອງໄອເດຍຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລື່ອງແມ່ນ້ອງໄອເດຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງສາວບຸນກະໄດ້ຄຸຍກັນຫຼາຍເຕີບ ພີ່ນ້ອງ ກໍມີ FC ຄອມເມັນມາເນາະ ເລື່ອງທີ່ວ່າສາມຄົນ ຫຼືວ່າທາງແມ່ນ້ອງໄອເດຍ ຫຼືວ່າພໍ່ຕູ້ ຫຼືວ່າບ່າວກ້າວເນາະ FC ເພິ່ນກໍຂ້ອງໃຈວ່າຕົກລົງໃຜກັນແນ່ທີ່ເວົ້າຄວາມຈິງເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລື່ອງໂຕນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວບຸນກໍຢາກຖາມ ແຕ່ກໍອາດຊິບໍ່ກ້າສາມາດ ຫຼືວ່າຊິໄປຖາມແບບເຈາະຈິ້ມຫຼາຍເກີນໄປ ສາວບຸນກໍເກງໃຈເພິ່ນຄືກັນເນາະ. ກໍເລື່ອງນີ້ທຸກຄົນ ຫຼືວ່າທາງແມ່ນ້ອງໄອເດຍ ຫຼືວ່າທາງບ່າວກ້າວ ຫຼືວ່າທາງພໍ່ຕູ້ ຄວາມຈິງນັ້ນທຸກຄົນກະຊິຮູ້ຢູ່ແກ່ໃຈ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າທຸກ ຄືເພິ່ນເວົ້ານີ້ເນາະ ດີຢູ່ທີ່ທຳຕົວ ຊົ່ວກໍຢູ່ທີ່ຕົວທຳ ຈັ່ງກັບແບບທີ່ວ່າທາງເພິ່ນເວົ້າໄວ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເລື່ອງຕົວະໃຜ ຕົວະໃຜເວົ້າຈິງຫຼືບໍ່ຈິງນີ້ນະ ທຸກຄົນຕົວະຄົນອື່ນນະຕົວະໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ຕົວະໂຕເອງນີ້ຕົວະບໍ່ໄດ້ເນາະ. ເຖິງເພິ່ນຊິວ່າ ຖືວ່າເພິ່ນຊິພາກັນຕົວະສາວບຸນ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດນີ້ ສາວບຸນກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ. ທີ່ສາວບຸນທຳໄປ ຫຼືວ່າສ້າງເຮືອນໃຫ້ນ້ອງໄອເດຍໄປ ກໍຖືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນນີ້ຮັກນ້ອງໄອເດຍເນາະ. ຈັ່ງໃດນັ້ນກະແລ້ວແຕ່ທາງ FC ເຮົາກະຊິພິຈາລະນາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງສາວບຸນມາມື້ນີ້ກະວ່າຊິມາຫາທາງແມ່ນ້ອງໄອເດຍຄືເກົ່າ ເພາະວ່າທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນນີ້ກະ ເພິ່ນກະບໍ່ວ່າຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ກັບແມ່ ຫຼືວ່າລູກກັບແມ່ນີ້ຕັດຂາດກັນບໍ່ໄດ້ ສາຍເລືອດເນາະ. ສາວບຸນກະບໍ່ໄດ້ບັງຄັບ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ກີດກັນຫຍັງທັງນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີ່ສາວບຸນມາມື້ນີ້ກະຢາກມາຄຸຍກັບແມ່ຂອງນ້ອງຄືເກົ່າວ່າ ເພິ່ນຊິມາຖາມໄຖ່ເພິ່ນແຫຼະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິຢູ່ເຮືອນຫຼືບໍ່. ກ່ອນສາວບຸນຊິເຂົ້າໄປນັ້ນ ສາວບຸນກະຊິໄປເບິ່ງທາງເຮືອນນ້ອງໄອເດຍສາກ່ອນ ນ້ອງໄອເດຍເລີກໂຮງຮຽນແລ້ວບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກ່ອນອື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າວ່າ ຫຼືວ່າສາວບຸນເນາະ เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ว่าได้ สมทบสร้างเฮือนให้น้องไอเดีย ที่ว่าไว้วางใจสาวบุญให้เป็นสะพานบุญให้ก็ขอขอบบุญขอบคุณหรือว่าขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุคนเนาะที่ผ่านมาที่ว่า สาวบุญมาเฮ็ดเฮือนของน้องไอเดียนี่ สาวบุญเฮ็ดด้วยใจพี่น้องเอ้ย และสาวบุญก็บ่ได้มาหลอกลวง FC หรือว่าจั่งใดทั้งนั้นเนาะ ที่ว่าเรื่องของเพิ่นหรือว่าสิเว้าจริงหรือบ่จริงนั่นเรื่องนี้สาวบุญบ่เคยรู้นำเพิ่นเลยว่า ไผสิเว้า ตั๋วหรือบ่ตั๋วเพราะว่า ทุกคนก็สิรู้อยู่แก่ใจ สาวบุญก็ บ่สามารถสิถามไปลึกกว่านั้นได้พี่น้องสิให้เอาสาวบุญเอาพ่อตู้แล้วก็แม่น้องไอเดียหรือบ่าวเก้า มานั่งคุยกันนี่ก็ สาวบุญก็อยากยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเนาะจักสาวบุญสิตัดสินใจจั่งใดพี่น้องเอ้ยสู่ตอนนี้ก็สาวบุญก็ยังทำตัวบ่ถูกอยู่พี่น้อง แต่สาวบุญก็รู้แน่ๆอยู่ว่า สาวบุญก็ บาง FC เพิ่นก็ว่าโอ้ยสาวบุญนี่ถูกหลอกเนาะเรื่องนี้สาวบุญก็บ่รู้อีหลีพี่น้องเอ้ยบ่เคยรู้มาก่อนเนาะ ว่าตกลงว่าไผเป็นไผกันแน่ทางแม่น้องไอเดียก็ว่าได้ส่งเงินมาให้ลูก บัดทาง คลิปที่ผ่านมาก็ว่าทางแม่น้องนี่ปะถิ่มน้องว่าซั่นเรื่องนี้ จักแม่นไผเป็นไผกันแน่สาวบุญก็สับสนคือกันพี่น้องวะโอ้ยายลายยายกันห่างพี่น้องสาวบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปทางเพิ่นซะก่อนบัดนี้ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยสาวบุญมามื้อนี้ก็ มาพี่แหละเนาะไปทางเฮือนน้องเข็มสร้างเพิ่นบ่ทันมาพี่น้องเอ้ยไปสาวบุญสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งทางเฮือนน้องไอเดียตอนนี้ ทางเพิ่นพากันเฮ็ดหยังอยู่เฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้มากับครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องปลายฝนต้นหนาว อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเนาะก็พากันเบิ่งแยงดูแลสุขภาพกันนี่เด้อทาง FC เฮาเบิดสุขุสุคนเนาะเป็นห่วงเป็นใยกันถ้าสาวบุญบ่มี FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าเข้ามาติดตามรับชมเฮาก็บ่มาฮอดผู้นี้เนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเบิดสุขุสุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ติดตามรับชมคลิปให้เฮาเนาะ มื้อนี้ก็มาฮอดเฮือนน้องไอเดีย แต่บ่ฮู้ว่าทางแม่น้องนี่เพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่สาวบุญก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย มีแต่ปิดประตูตีแมวคือเก่าพี่น้องเอ้ยโอ้ ตอนนี้ก็ เฮาก็มาฮอดเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่เห็นแต่ว่าทางบ่าวสีนี่สิมาทาสีตีนเฮือนว่าซั่น ทางสาวบุญก็นั่นแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยเลาะมาเบิ่งก่อนบ่อยากเห็นคนรอก็สิได้เห็นละบัดนี้ โอ้มันยังมาดีด ดีดอันนี้ เฮ้ยนะ โอ
สบายดี้จ้า
สบายดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้ยอย่ามาเว้านี่ได้มังนาวแตก โอ้
<laughs> ได้คืออยู่บ่สบุญ คือนำครับคำ
เจ้าบ่มีลูกกิ้งเหรอ
ว่าสิซื้อลูกกิ้งมาอยู่
โอ้มันต้องลูกกิ้งเนี่ยมันจังคัก นี่ ลูกกิ้งมันปัดเอ้สั่นมันบ่เรียบเลยบ่สิเอ้ย
เลย
มันสิบ่เพียงเด้เฮือนลูกสาวข่อยสิบ่งามฮะข่อยให้เจ้าเด้
ข่อยให้ข่อยหลายเห็นว่าเนาะ ข่อยงอกข่อย
<laughs> เออ โอ้ย
พบไปประเทศไทยนี่
ว้าอย่าว่าซั่นเด้ข่อยไปนำเด้
ฮะเป็นกันบ่
อยากไปอยู่ได้บ่เรื่องไทยนี่บ่ได้ไปแต่ดนเลย จะว่าหลงทางไปแล้วว่าจัก
จะเข้าเที่ยวทางแบบไร
ลืมล่ะบ่ได้ไป 7-8 ปีแล้วบ่สิเอ้ยไทยนี่ก็ได้
โอ้ เป็นว่านั่นได้ข่อยกันเนาะ
โอ้ สีเดียวกับเพื่อนน้องเข็มเลย
กับเพื่อนน้องเข็ม
โอ้เพิ่นอันนี้ไว้ โอ้
ขอบเด้ เป็นยังไงเก็บขอบน้ำดัง
งามเนาะว่าสีเนาะ ได้
เอาพาไปก่อนเนาะ
อ้าวอย่าท้าเจ้าของได้ท้าแต่เฮือนได้ ทางบ่สีเพิ่นเนาะ เอาเรียบซำนี้ดอกค่อย ทางผู้ใหญ่บ่สีเพิ่น โอ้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 บัดนี้คือรู้สึกสีเหลื่อมๆตาแท้บัดนี้จักทิ่มหมวกอยู่ไสอีกแล้วบ่สีเอ้ย
โอ้ยเก็บอาการซื้อแต่หมวกทิพย์
หัวเดียว3 เดือนอันน่ะเดือนเดียว3หัวหมวกข่อยนะ
เดือนเดียว3หัว
จักเฮียใส่ลงหม่องไว้
โอ้โห
ซื้อไปแล้วก็บัดครัวสิถือแล้วหาบ่พ่อผู้ดีเบิด3หัว
ข่อยซื้อหัวเดียวจักไปใส่ไว้บ่ได้ซื้อได้
ห่านเจ้าอันข่อยซื้อให้ซ้ำบ่จัก
บ่ตัวนั้นน่ะอยู่หน้าตัวน่ะ
น่า เสียงก็บ่ค่อยดี
เป็นหยังบาด ไปห้องเพลงอันนั้นบ่ท่องเพลงนะบ่
บ่ฮ้องหรอกเพลงนี่ มันอากาศเปลี่ยนแปลงอีแล้วบ่สิเอ้ย
ฮ้อนหนาวๆเนาะ อันมาแล้วบาดนี่
โอ้บ่ก้าวเอาขอบใจหลายๆเอาเจ้าไปเห็นหมวกข่อยอยู่ไส
เออเขาเห็นอยู่พู้นแหล้วเขาเห็นอยู่พู้อยู่ลักหัวเขาเห็นนะ
โอ้ ยแม่นบ่ฮู้
เออเจ้าลงป้าพุ่นเลย
คนละหาคนละเมื่อยหาแล้วโอ้ยขอบใจขอบใจบ่ก้าว
โดย โดยโดยโดย
สามหัวนี่หมวกข่อยน่ะสีเดียวนี่
มา
เมื่อวานนี่ก็เกือบเฮีย
เออสำหรับขอบใจบ่พอแล้วต้องเอาเงินให้ข่อยพร้อมเด้อ
โอ้สาวเลื่อนแน่ข่อยยืมแน่สิให้ผัวเจ้า
ไปก้าวเฮ็ดผิดแผนไปแล้วนะข่อยซ้อมอยู่
ฮะ ฮะ
เออจะซ้อมอยู่บ่
เจ้าว่าสิเอาหมวกข่อยบ่
เขาว่าสิเอาอยู่
ป้าหมวกข่อยรถสามหัวนี่แหละรักษาอยู่ได้หัวนี่ได้หึงกว่าหมู่หัวนี่
เลย บอกข่อยว่าตัวนี้บ่เฮิงข่อยตัวหมวกอีเทิงอันสีอันนั้นผู้เฮิงสุด
เอานะ
แต่บ้านทรายบนพู
สองหัว กระแตนเฮ็ด YouTube มานี่หมวกอีเทิงเบิดสองหัวหมวกไปนี่สามหัวหัวที่ห้ารวมแล้วนี่ บ่ได้ขาดหรอกเฮีย
เฮีย
เว้าหลายบ่ดีอายเพิ่นเนาะ
โดย
รักษาบ่กุ้ม
โดย
ลงหม้องไว้บ่สิเอาตั้งเทื่อถือไปป้าไปเลยบัดนี้
แบบลงเรื่องที่ป้านี่ว่าสิกลับขึ้นมาเอา
แม่น ป้าแล้วก็ไปเลยหมวกกันน็อกคือกันไปฮอดแล้วลงมาเก่า
ธรรมดาแล้วคนก็เฒ่าแล้วบัดนี้ก็ที่แล้ว
เก้านี่เอาความจริง
<laughs> บ่เข้าเจ้าอย่าเอาความจริงมาเว้าลิ้นแม่
เจ้าก็เฮ็ดแบบว่า
โดย
อ้อมๆแหน่แบบว่าหลงลืมซั่นดอก
เนาะ มีแต่เอาความจริงมาเว้าลิ้นนะบ่เก้า
เอา ต้องเว้าตรงไหนคนค่อยเฮาเป็นคนเว้าแต่เว้าตรงหั้นนะข้อยนะโดย
บ่
นี่ว่าเว้าเฒ่ารถเนาะ
เว้าเฒ่าไผสิเว้า
แต่ว่าเจ้าเฒ่าก็ยังงามอยู่เจ้าก็ได้
แบบให้เพิ่นให้เว้าว่า แบบหยังเพิ่นให้เอิ้นนะ
เอิ้นว่าจั่งใด
30ยังแจ๋วบ่
งามเหลือน้อย
งามเหลือน้อยบ่โอ้
<laughs> เพราะว่ามันหมดยังเหลือบ่หลายเด้
โดย
นะ
มันยังเหลือน้อยๆนึง
<coughs> มันยังเหลือน้อยนึง
เหลือน้อยเดียว
แม่น มันยังเหลือน้อยนึงป้าทางบ่อซี ซื้อมามื้อนี้จัดการเลยให้เรียบร้อยเลยบ่บ่อซีมื้อนี้
เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นว่าให้แล้วเพิ่นว่า จักสิแล้วบ่แล้ว
แล้วอยู่ดอกเดี๋ยวสิแล้วเลยค่ะ
มันก็บ่ได้ยากบ่ได้เนาะทาง
มันบ่ได้ยากปานใด
สองด้านสี่ด้านก็แล้ว
งามงามงาม
โอ้ยทานนี่มันก็อยากซ่าแน่แหล้วทานนี่
บ่คันว่ามีลูกกิ้งเนาะมันสิอันนั้นอยู่
ว่าสิเอาซื้อลูกกิ้งให้เพิ่นอยู่ว่ามันไวบ่
บ่มีลูกกิ้งก็ได้บ่สิเอาแบบซี่เอาสูตรข้อยนี่นะจับหิ้วมากอะ
มันสวยเลย
สาดใส่จบบาดนี่เรียบร้อยเลยไวเลยก็เฮ็ดนะ
<laughs> คือกานี่บ่
เอาแบบ เพราะฉะนั้น พระเจ้าถามหาสร้าง
บ่
<laughs> แต่ก็ถามหาสร้างเนาะยากได้ซั่นนะ
สิถามหาสร้างบ่ ทางบ่สีเพิ่นถ่ายแล้วแล้วบ่
โดยแล้ว
บ่คันบ่แล้วแล้วสิให้เจ้าไปถ่ายอีกซั่นดอก
ตามสบายได้อบัดนี้
โอ้แล้วแล้วติ
โดย
ข่อยก็ว่าสิมีหม่องหลายเลาะหลายไปอยู่เจ้าแม่น้องไอเดียเมื่อแล้วบ่ว่าสิเข้าไปหาเพิ่นอยู่เจ้าก็ไปแล้วบ่จัก
แม่น้องไอเดีย ว่าเราสิไปคือเราคือว่า
บ่เห็นได้
วันที่16 17ว่าไปไทย
เอายันเราไปเวียกหั่นนี่แล้วก็บ่ได้ว่าไป
ไปลี่ได้บ่จัก
<laughs> ว่าดอกเราก็ได้จักว่าเราไปเวียกไปหยังเรานี่แหละเนาะ
ไปเวียกเราหั่นแหละ เนี่ยเบิ่งงัวเบิ่งหยังหั่นแหละเนาะ
ไปย้ายงัวย้ายควายเราหั่นแหละเนาะ
โดย
ผู้เฮือนซานก็ได้ งามเนาะบ่สิเนาะ
ฝากอยู่คอยว่าคันได้แบบนี้นะโอ้ยว่า
อยากได้บ่ อยากได้บ่สิเฮ็ดให้
เอ้ยคืนนี้
<laughs>
เว้าเลยเฮ็ดให้
ข่อยสิให้พ่อเจ้าขายนาเฮ็ดเฮือน
แต้มเอาบ่ ให้เทือน
เอาวะ <laughs> อย่าบ่ได้กินข้าวเนาะ
เอาข่อยเอาทองดีกว่าข่อย
โอ้เว้าหยอกเว้าใหญ่กันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บัดนี้สิหันมาหาทางบ่าวเก้าก่อนจักหน่อย สิถามเพิ่นจักเล็กจักหน่อยแหละเนาะเอ้าบ่เลียวขึ้นพูนผัดลายเฮ็ดอันบดออก เฮ็ดบดออกแล้วกูเห็นเขาขายเฮ็ดบดน้ำเซโน
เฮ็ดบดอัน
ว่าเขาดอ
เฮ็ดบดเขารอบ่
แม่น
คืออยู่ข่อยว่าสิชวนเจ้าไปหาเฮ็ดบ่วะ
บ่เจ้าไปหาซะคันได้จังมาแบ่งข่อย ข่อยบ่ไปแล้วข่อยค้าน
ญาติเด็กป่าบ่
<laughs> ยันหลงป่านี่บ่ได้ไปป่าหลายปีแล้ว
โดยอ่ะ
หันมา
ถามแม่เก้าเริ่มใหม่เด้อ
หันมาทางบ่าวเก้าก่อน
โดย
โอ้ ดิทางบ่าวเก้าก็
โดยสบายดีสาวบุญสบายดี
สามสองเทื่อได้สบายดี
สองเทื่อแล้วบ่อ๋อข้อยก็ลืมแล้วข้อยก็ได้
อ่ะ
คือว่าข้อยก็เฒ่าแล้วข้อยก็ลืมไปแล้ว
ว่า ขนาดบ่ทันเฒ่ายังว่าหลงว่าลืมเนาะบ่าวเก้าก็ได้
โดย
เอาลูกเจ้าถือบ่วงบ่บักหล่า
นั่นๆๆอย่าไปลิ้นลูกหลาอย่าไปลิ้น
<laughs> มันแทงแกได้ลูกหล่าเอ้
เอาลูกเอา
เอาบักหล่า
เอ้ย
อืม
เล็บไปติดสนิมอย่าเล่นลูกอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นดื้อขนาดลูกข้อยน่ะ
เดี๋ยวมันปักมือเด้อลูกเด้อ
ดื้อแฮงลูกข้อยนี่นะ
อ่าๆ อืม อืม
อืมลวดซะ
ระวังมันเสียบมันโอ้ยขี้เมี่ยงซ้ำ กินเนาะ <coughs> ขี้เมี่ยงซ้ำ อ่ะเหน็บไม้ใส่ปากกาก่อนจักบาท บ่ได้คุยแต่ดนนะพี่น้องเลยเนาะ
โดย
โอ้ไปทางใดว่าสิไปหาทางแม่น้องไอเดียจักเพิ่นอยู่บ่ได้ใดจักว่าเพิ่นไปหาย้ายงัวย้ายควายเพิ่นบ่เนาะ
จักก็บ่ฮู้
คือบ่เห็นเพิ่น
จักคือกัน
เพิ่นก็ได้เนาะ แวะมา ถามทางเบาเก้าก็จักที่ใดข้อยก็บ่จักแนวสิถามเบาเก้าเอ้ย
โดย
ทางน้องมาก็ มีแต่ดีใจนำแหล้วเนาะจักสิเว้าหยังข้อยบ่อยากเว้าหยังหลาย <laughs> มีแต่ว่าเพิ่นมาแล้วก็ข้อยว่า
โดย โดย
นั่นก็อยู่นำลูกซะข้อยว่า เพิ่นน่ะบ่อยากอยู่แล้วว่าซั่นอยากหาเงินมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานอีกว่าซั่น
โดย โดย
เนาะ ก็คือที่ว่า <coughs> เราถามเพิ่นไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เพิ่นเว้าก็คือของเพิ่นเนาะ
โดย
จั่งใดก็แล้วแต่เพิ่นแหละบ่เก้าเอ้ยข้อยก็บ่ได้ว่าหยังดอก
โดย
ก็คือทางเบาเก้าก็ สิรู้อยู่ติเนาะอิหยังก็คืออิหยังแหละเนาะ
โดย ก็ฮู้เบิดหั้นแหล้ว ฮู้เบิดก็บ่อยากว่าออกไปหลายซะบุญเด้อ
โดยแม่นๆๆดีแล้วเจ้า
ว่าออกไปหลายมันก็สิปานเป็นการผลกระทบทั้งพุ่นทั้งพี่พร้อมจักหน่อยก็ได้
อื มโดยบ่เป็นหยังเข้าใจข้อยนะ
โดย
ข้อยเข้าใจเด้อ
แต่ข้อยก็เมื่อยๆท้อๆแหน่มื้อนี้ก็ได้ซะบุญเด้อ
บ่ต้องคิดหยังหลายบ่เก้าเพราะว่าเรื่องบางเรื่องก็
โดย
เราผู้เดียวสิให้ถูกใจเบิดทุกคนก็บ่ได้
โดย
เราต้องเข้าใจจุดนี้
บ่เคยถูกดราม่าจักเทื่อข้อยก็ได้
บ่
โดย
ถูกดราม่าเรื่องใดเนาะ
ถูกดราม่าทั้งเรื่องเพิ่นบ่เข้าใจทั้ง แม่น้องไอเดีย
โอ
เพิ่นบางท่านเพิ่นบ่เข้าใจเรื่องว่า
้
ตกลงนี่เป็นบ่าวเก้าตั๋วกับพ่อบ่หรือ ตกลงที่ว่า แม่น้องไอเดียนี่ ตั๋วบ่หรือจั่งใดเขายังเพิ่นยังบ่รู้จัก
อ๋อมีอยู่
เพิ่นก็เลยไปตัดสินดราม่าว่าให้ข้อยเดี๋ยวนี้สมมุติเด้อ เพิ่นว่า อันว่าบ่าวเก้านี่พากับพ่อนี่พากันตั๋ว หลอกลวงกันเบิดทั้งครอบครัวเพิ่นว่าซี้แหละ ก็ บ่ได้ตั๋วหลอกลวงกันบ่ได้หลอกลวงเว้าตามความจริงที่บ่าวเก้าเว้ามา
ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะที่คือเคยเห็นที่คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ
โดย โดย
ก็เรื่องนี้ก็เพิ่นเว้าเรื่องหลอกลวงเรื่องนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะบ่ก้าวที่ <coughs> เรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนี่ก็
โดย
ที่เฮ็ดมาก็ข้อยก็บ่ได้คิดว่าให้ไผมาหลอกลวงเพราะว่าที่เฮ็ดก็คือหยังเต็มใจเฮ็ดทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้
โดย
ลักที่มาเฮ็ดนี่ข้อยก็บ่เคยถามที่ว่า ข้อยเข้ามาหาพ่อตู้เนาะ ข้อยก็บ่ได้เคยถามว่าโซะๆแซ่ๆว่าพ่อแม่เพิ่นแซ่นเพราะว่าข้อยก็เบิ่งคลิปที่ผ่านมาแล้วก็ข้อยก็บ่อยากถาม
โดย โดย
แต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็เพิ่นเห็นในคลิป
โดย
บ่เตียงเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยอยากให้ข้อยมาให้ข้อยมาถามเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนี่แหละเพิ่นก็เลยตกลงเฮ็ดแล้วข้อยก็บ่ได้คิดว่า
โดย
ทางเนาะเพิ่นก็เฮ็ดด้วยใจนะบ่เก้า
โดยสบุญ
คือมันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปนะเราก็บ่อยากรื้อฟื้นมันอีกแต่เรื่องเพิ่นมาดราม่งดราม่าเราเรื่องนี้ก็
โดย โดย
มันก็อย่ามันเรื่องของเพิ่นเราก็บ่ได้ไปเก็บไปใส่ใจมันก็มีแหน่ให้คนรักเราทุกคนมันเป็นไปบ่ได้บ่เก้าเอ้ยอย่ามันคิดว่าเรา
โดย โดย โดย
บ่รู้เรื่องหรือว่าอิหยังก็
โดย
มันก็บางเทื่อเราก็รู้ตัวรู้ก็รู้ตัวบ่รู้ก็บ่รู้ซี้นะอาจ FC เพิ่นอาจสิรู้ว่า
โดย
ทางแม่น้องเคยฝากเงินมาซี้นะ
ฝากก็ฝากเธอเดียวนั่นแหละสบุญนะฝากก็ได้
เรื่องนี้ข้อยก็บ่รู้เนาะ
โดยฝากก็ฝากเธอเดียวนั่นแหละตามที่ข้อยก็ฮู้ตาม FC ก็ฮู้จักนำ FC ก็น่าสิฮู้จักดี การเบิดกันสุขุสุคนนั่นแหละ
ข้อยก็บ่รู้ดอกว่าความเป็นมาไปจั่งใดเนาะบ่เก้าข้อยก็บ่อยากถามเขาเลิกปานใดเพราะว่าเรื่องส่วนตัวของไผของมันหั้นนะ
โดย โดย โดยสบุญ
เราก็เข้าใจเบิดทุกจุด
โดย
คือแต่ละคนมันก็มีเหตุผลของไผของมันว่าซั่นซะ
โดย
เนาะ
โดย
แล้วทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ บ่ได้ใส่ใจหยังคือแม่น้องเพิ่นมานี่ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเพิ่นมาอยู่กับน้องแฮ่งดีเพิ่นว่าสิได้มีผู้เบิ่งผู้แยงเพิ่นว่า
โดย โดย
เพราะว่าน้องอยู่ตามลำพังแบบมันอยู่กับผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าคันเป็นผู้หญิงก็แบบหนึ่งใด
โดยโดย แม่และเป็นผู้หญิงเพิ่นก็เรียบร้อยไปทางไม้
นี่ผัดเป็นผู้เฒ่า ชายนะมันก็เลยแบบ คือบ่คืออันผู้หญิงปานใดเพิ่นว่า
โดย โดย
ถ้าว่าแม่ของน้องมาอยู่นี่ก็เป็นการดีสิได้มีผู้เบิ่งผู้แยงเพิ่นว่านะ
โดยโดย
ว่ามื้อนี้ข้อยก็ว่าสิมาหาเพิ่นอยู่หากจักเพิ่นสิอยู่หรือบ่นะย้านว่าเพิ่นไปย้ายงัวย้ายหยังเพิ่นก็บ่รู้
อยู่เฮือนอยู่บ่ล่ะ
นั่นแหละข้อยว่า
<laughs>
เรื่อง <coughs> ที่ผ่านมาเราก็บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ
โดย
เราก็มีแต่ว่า บ่าวเก้าก็ บ่รู้อีหลีก็บ่เป็นหยังมันก็เราต้องยอมรับในจุดนี้บ่าวเก้าเอ้ยเราอยู่ในอันนี้
โดย ทั้งบ่ก็ครอบไผครัวมัน แม่นอยู่เป็นเอื้อยเป็นน้องกันก็ได้เป็นพี่เป็นน้องกันก็แม่น
แม่นๆ
ทางบ่ก็ภาระอยู่ในครอบครัวของทางบ่เก้าบ่เก้าก็ได้
อืม แม่นๆเราก็อยู่ครัวไผครัวมันเนาะ
โดย
เราก็บ่ได้ไปก้าวก่ายใส่ไผ
โดย
คือข้อย ก็เห็นเพิ่นมาข้อยก็ดีใจนำบ่าวเก้าเอ้ย
โดย
เพิ่นก็บาง FC เพิ่นก็เข้าใจว่าเออเฮือนแล้วแล้วก็มาก็เออเรื่องนี้ก็เฮาก็กีดกันบ่ได้พ่อแม่ลูกเขาก็ฮักของเขา
โดยแม่นแหละ
มาได้แต่เฮาก็ฮักลูกของเฮาเนาะ
โดย
มันก็ห้ามกันบ่ได้นะบ่าวเก้าเอ้ย
โดย ขนาดเฮาไปห่างไปจากลูกเฮาเฮาก็ยังคิดฮอดนั่นแหละ
เฮาก็ยังคิดฮอดแต่ว่าเลาก็สิมีเหตุผลของเลาแหละคือแม่น้องไอเดียก็ได้
โดย โดย
ก็เฮาก็อย่าเพิ่นเนาะเรื่องของเพิ่น
โดย
เฮาก็บ่สามารถสิไป ถามจั่งใดได้คืออัน <coughs> ขอโทษขออภัยเนาะ
โดย บ่ได้เก็บ
คือว่าเรื่องที่ผ่านมาเนาะก็เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ว่าเออ เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าสามคนนี่ตกลงไผเว้าความจริง
โดย
เรื่องนี้ข้อยก็ บ่ก้าวก่ายนะไผเว้าจริงหรือว่าหยังก็ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจตัวของไผของมันเนาะบ่ก้าวเนาะ
โดย
<laughs> ข้อยก็บ่อยากถามสอถามนั่นนะ
โดย โดย
เออ
FC ทางบ่าวเก้าก็จนเพิ่นออกไป 3-4 คนบ่ได้สะบุญ
คือเพิ่นเว้าก็
ออกไปติดตามบ่าวเก้าก็ได้
คือเพิ่นเว้าก็ ตั๋วผู้อื่นก็ตั๋วได้นะ
โดย
แต่ว่าตั๋วเจ้าของบ่ได้เนาะบ่ก้าวเนาะ
แม่นต้องตัวใจตัวเองบ่ได้ดอก
แม่นคือเจ้านี่สิตั๋วข้อยก็ตั๋วได้แต่ว่าตั๋วเจ้าเองเจ้ารู้อยู่ว่ามันหยังคือหยังหั้นก็อย่าข้อยก็เว้าได้ส่ำนี้ก็พอนะ
<laughs> ทุกคน โดย โดย โดยสะบุญ
คือว่าได้เฮ็ดเรือนให้น้องเพิ่นแล้วก็ดีใจข้อยก็ได้
โดย
คือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่และมอบหมายให้เราเราก็เฮ็ดให้สำเร็จเสร็จสิ้นก็มีแต่รอมื้อขึ้นเรือนขึ้นศาลเนาะ
โดยสะบุญ
ส่ำนั้นข้อยก็ได้ทางบ่กล้าก็สู้ๆอย่าสู้ท้อเนาะ
โดย
คนเรามันก็มีแหน่
โดย
โดยมันก็มีบวกมีลบ
โดย ก็เมื่อยเติบอยู่บัดนี้จนบ่อยากถ่ายคลิปสะบุญเลย
อืม
ไปถ่ายคลิปน้องตีว่านนี่เพิ่นว่าอ้าวว่าเห็นที่ FC เพิ่นคอมเมนต์มาเมื่อคืนนี้มาหาเมื่อคืนนี้อ้าวว่าคือเป็นอันนี้เจ้าของว่าคือไปถ่ายกับไปถ่ายบ่อนอื่นเจ้าของว่า
แต่บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นก็
โดย
สิคอมเมนต์ไปแหละเฮาก็
โดย
อย่าเฮาก็ เฮ็ดให้ทำดีของเฮาล่ะทำดีที่สุดที่เฮาเฮ็ดได้นั่นล่ะบ่ก้าวเอ้ย
โดย โดยสะบุญ
บ่ต้องสิคิดหยังหลายมันก็มี
โดย
ข้อยก็เคยถูกคือกันก็อย่า
โดย
ก็สิไปใส่ใจ
ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆสะบุญเลยที่มาให้กำลังใจ
มีหลายใจทุกคนให้เฮาไปถูกใจเบิดทุกคนก็บ่ได้
โดย
มันก็มีข้อยก็เคยถูกคือกันดราม่าก็อย่าเพิ่น
<laughs>
เฮาเฮ็ดผิดเพิ่นก็ด่า ก็เรื่องของธรรมชาติว่าซั่นซะบ่กล้าเอ้ย
โดยโดยสะบุญ
โลกโซเชียล
โดย
บางครั้งเฮาว่าเฮาเว้าถูกอยู่บัดผู้เพิ่นฟังว่าผิดเพิ่นก็ คิดบวกคิดลบไปก็เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> บ่ต้องไปใส่ใจว่าไผสิเว้าจั่งใดก็ช่างอย่าไปคนเฮาถ้าว่าบ่มี
โดย
FC หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าบ่มาเบิ่งเฮาก็บ่ผ่านจุดนี้ก็ มันก็มีบวกแหน่มีลบแหน่มีผู้
โดย โดย
ผลดีผลร้ายแหละมันก็มีปะปนกันไปบ่ต้องคิดหยังหลายมีแต่
โดย
เฮาก็เฮ็ดเวียกของเฮา
โดย
ที่เพิ่นตำหนิเฮามาก็บางเทื่อเพิ่นก็อยากให้เฮาดีหั้นแหละเฮาเฮ็ดบ่ถูกเพิ่นก็ตำหนิ
โดย โดย
ก็ ก็ FC ถ้าเพิ่นบ่ตำหนิเราก็บ่รู้จักปรับปรุงตัวเองว่าซั่นซะ
โดยสะบุญ
มันก็แบบนั้นแหละเนาะ โอ้เพิ่นก็ทาสีอะซั่นก็สู้ๆเด้อบ่เก้าบ่ต้องคิดหยังหลายเด้อมันก็มีบวกมีลบไผคือกันเนาะ
โดยโดยโดย โดยสะบุญโดยโดย
เดี๋ยวข้อยสิย่างไปหาทางพุ่นก่อนว่าสิพ้อเพิ่นบ่หรือว่าเพิ่นสิอยู่บ่จั่งใดเนาะ
โดยโดยโดย
เดี๋ยวสิไปซะก่อนมื้อนี้สู้ๆบ่เก้าอะ
โดยโดยสบายดีสะบุญขอบมุกขอบใจหลาย
โดย อ่ะพี่น้องเอ้ยสะบุญสิย่างไป หาทางอันนั่นก่อนว่าเพิ่นอยู่เรือนหรือบ่เนาะ พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็อ่ะจั่งใดก็พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็คือพี่คือน้องเว้าเนาะถ้าว่าพ้อเพิ่นก็ได้คุยถ้าบ่พ้อก็บ่ได้คุยเนาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ฝากถามมานี่แหละสะบุญก็ว่าสิมาหา หรือว่าเพิ่นบ่อยู่เรือนอยู่ซานก็ บ่จักนำเพิ่นพู้นเด้ทางบ่าวศรีก็ทาเรือนน้องไอเดีย พี่ ไปเด้ไปไสเบิดเด้คือบ่เห็นไผอันนี้ เห็นแต่แม่นางพลอยเบิ่งย่างไปหาแม่นางพลอยก่อน โอ้พี่เด้มันแม่นางพลอยลูกเพิ่นกระเดวกระเดวอยู่ พี่ ปะคนน้อยนอนผู้เดียวบ่ สบายดีเด้อแม่นางพลอย ป้า ให้นอนผู้เดียวบ่อันนี้ อุ้ย ยุงกัดลูกบ่กระเดวกระเดวกระเดวพู้นน่ะ ลูกเพิ่นโอ้ เห็นคนแล้วบ่แม่นางพลอยนี่ ยังบ่ทันเห็น โอ้ โอ้ โอ้เป็นตาแพงแท้อันนี้ได้จักเดือนแล้วนี่
เดือนปลาย
บ่ได้มานี่แม่น้องพลอยพี่น้องเอ้ย ทางแม่น้องพลอยเพิ่นก็ได้โอ้ขี้ร้ายแท้เด้อันนี้ บ่กินข้าวดีอยู่บ่
โดย
ว่าสิมาหาแม่น้องไอเดียเพิ่นไปทางใดล่ะ
เพิ่นไปต่อบัตร
เพิ่นสิกลับมาอยู่บ่มื้อนี้
ก็ยังบ่ทันได้ให้คำตอบว่าสิไปแลไปเลยบ่หรือว่าสิไปกลับก็ยังบ่รู้
อ๋อ หัก เพิ่นลงไปแล้ว
โดย
อ๋อ อ่ะเนาะเฮาก็ว่าสิมาคุยกับเพิ่นนี่แหละ เพิ่นบ่อยู่เนาะ
โดย
หรือว่าไปเลยบ่หรือว่าจั่งใดบ่ทันไปดอกเราว่าสิไปวันที่16 17พุ่นว่าซั่นเนาะ
แม่น
ฟังเบิ่งเนาะคันเพิ่นกลับมา
แม่น โดยถ้าฟังเบิ่ง ถ้าฟังเบิ่งมื้อแลง
ถ้าเพิ่นมาก็ว่ามาเนาะ
โดย
หาคนน้อยให้เลย อู้ คนน้อยให้พี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วบ่
โดยกินแล้ว
กินข้าวหย่ำบ่หรือข้าวหยัง
ข้าวกล้องข้าวซีรีแลค
กินดีอยู่ติ
โดย
เพิ่นออกมานอนอยู่พี่ เอา นั่นเพิ่นสิให้แหละ โอ้ เอาบ่รบกวนได้ซะ
โดยโดย
ไว้คันว่าเพิ่นนั่นก็จั่งสิมาหาเพิ่นใหม่เนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ฝากมาถามนี่แหละ
โดย
ก็อยากถามเพิ่นอยู่แต่เพิ่นไปเวียกแล้วพี่น้องเอ้ยคันเพิ่นกลับมาพุ่นแหละสิมาหาเพิ่นใหม่
โดย
หรือว่าเพิ่นบ่กลับก็ยังบ่ฮู้เนาะคันกลับก็เห็นคือว่า
แม่นก็คงสิเห็น
<laughs> จั่งใดซั้นนะข้อยบ่รบกวนเจ้าแหละลูกก็นั่นเนาะเอาลูกซะ
โดยสบายดี
พี่น้องเอ้ยเนาะเอามามื้อนี้ก็บ่พ้อแม่น้องไอเดียซ้ำพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นไปเวียกเพิ่นสิมาหรือเพิ่นสิไปเลยเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ สำหรับคลิปนี้สบุญก็สิจบคลิปส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยพ้อกันในคลิปหน้าขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเด้อพ้อกันในคลิปหน้า ก็ลาพี่ลาน้องไปแล้วซอยกดไลค์กดแชร์ให้แน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจให้คลิปต่อไปไปแล้วพี่น้องเลยพ้อกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย